นี่คือไวน์ต้มนะคะ ว้าว ตังคาฟิลมา แล้วรถก็วิ่งไม่ได้
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
น่ารักจ้ะ
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high.
มอง
สนุกดีเวลาเดิน แล้วก็เคยปั้น snow เนี่ยทำ snowman ได้
<laughs>
ไอเนี้ยนะ
โอ้วันนี้ดูเป็นยังไงหิมะตก หิมะตกที่ซูริกไม่ค่อยไม่ค่อยมีเกิดขึ้นนะแบบเนี้ย เนาะน่ารักดี อันนี้ส้มจริงนะ
จริง
เหมือนจีนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากกว่า
เสื้อเขาดีว่ะ
อืมนะ
It's midnight, we're going all night.
มอเตอร์ไซค์ จักรยาน
Pass a drink to get the vibe right. Don't feel like having a Bud Light.
ซูริก
How's tequila with some salt and lime?
นู้นอะ สงสารมาอยู่ข้างเสาด้วย
Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high.
ซูริกกลางคืนนะ สวยจังตรงนี้นะ ร้านตรงเนี้ยมันเขาสั่งปิดอะเออ ก็น่าเห็นใจเขาอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างปิดหมด ไปขับมอไซค์คันนี้ที่ <laughs> จะไปทำอีท่าไหนเนาะ เออ แต่ว่ามันหนาวมันก็ไม่ขับกันแล้ว อืม สนุกเลยอะ ไปแล้วรถเกต
นะที่พี่ต้นก็เล่นไม่ไม่ไม่ถูกใจใครเอาแค่นี้แหละ น้องมัดว่าสิ
ใช่มันจะมีใครถูกใจถูกดีไปหมดร้อยเปอร์เซ็นต์
สวยเนาะ นี่พี่ก็จะถ่ายเหมือนกัน
แล้ว
ไหนอะร้านไหนมันเปิด
นู่นไงมีไฟอยู่นะ
อ๋อวิบวับวิบวับนั่นเหรอ
วิบวับวิบวับ แล้ว อ่าโหดูสายไฟข้างบน ดูช่างถ่ายภาพ
<laughs> มาถ่ายอย่างเดียวเห็นแต่ตา
<laughs> ดูดิ นี่คือคนขับรถไทม์นะ เขาต้องมากวาดน้ำแข็งออกจากทางอ่ะ เฮ้ย แล้วรถก็วิ่งไม่ได้ ดูสิ โห น่าเห็นใจ เฮ้ย นี่ <laughs> ต้องเข้าเฟรม นี่เดินในหิมะมาสักพักหนึ่งนะคะ เราก็มาซื้อไวน์ต้มนะคะ ของคนสวิสค่ะ เป็น Glühwein นะคะ ไวน์ต้มใส่สมุนไพรค่ะ เพื่ออบอุ่นร่างกายค่ะ มีแอลกอฮอล์ต่ำนะคะ ดื่มได้ ก็บำรุงสุขภาพด้วยนะคะ เขาว่ากันนะคะ เพราะว่ามันมีสมุนไพรเนาะ
อ่ะฮะมิดรัส
อ่ะฮะ Mit was?
Karte zahlen oder mit Bar zahlen?
อ๋อมิดบาร์
Mit Bargeld ja.
Bar.
การ์ดคือ
โทมัสนึกว่าไวน์
ที่มัดขำกันนี่ก็คือเราฟังเขาไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ได้ยินว่าเอ่อเขาถามว่าเธอจะจ่ายบัตรเครดิต หรือว่าจะจ่ายเป็นเงินสดนะคะ แต่เราได้ยินประมาณว่าเอ่อไวน์เนี่ยจะเอาแบบมีแก๊สหรือว่าไม่มีแก๊สนะคะ มันก็เลยขำไง
นี่คือไวน์ต้มนะคะ ว้าว
Zum Wohl.
Danke vielmals
การดื่มไวน์ต้มเนี่ยทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ
โพส
แล้วก็เป็นไวน์ที่มีแอลกอฮอล์ต่ำนะคะ
เนี่ย snapshot ได้ด้วย
คือพอดื่มเข้าไปเนี่ยข้างในก็จะอุ่นใช่ไหม เราก็จะรู้สึกสบายตัวมากขึ้นค่ะ กินแค่แก้วเดียวก็ยังขับรถได้นะคะ ไวน์อันนี้ไม่ไม่
เลยอ่ะแกะเลยอะเนาะ
ก็คือแอลกอฮอล์ต่ำอะค่ะ
มันมันไม่ขำนะ
มันไม่ขำมันไม่ขำ
อืม แต่ว่าเราขำ เพราะว่าเมื่อกี้เราขำยายคนนั้นกำลัง <laughs> เราขำเพราะมันยายคนนั้นเรากำลังนินทาเขาเลยยายคนนั้นร้อยวันพันปีแกะเลยอะ
เออ
โอ้โหปวดไหม
ไม่ แต่ต้องกลับไปเอายาทาดีกว่าพี่ว่า
ได้ เดี๋ยวมัดนวดให้ เห็นไหมคะ
กันและกัน
เดี๋ยวไข้ ตกไปหัว